สวัสดีค่ะ พบกับรายการดูยันหว่าง รายการที่จะมารีวิวซีรีส์และหนังน่าดูให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ช่วงนี้กระแสของซีรีส์ Twenty Five Twenty One ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ที่เกาหลีและไทยกำลังฮิตแบบฉุดไม่อยู่เลยค่ะ แอดไม่รอช้าวันนี้จะขอมารีวิวซีรีส์ Twenty Five Twenty One ซีรีส์แห่งความฝันและแรงบันดาลใจของคนยุค เก้าสิบ ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ซีรีส์ Twenty Five Twenty One เป็นซีรีส์ใหม่จากค่าย ที วี เอ็น แนว Feel Good Romantic Comedy ที่ปังแบบสุดๆไปเลยนะคะ เพราะอย่างที่บอกค่ะว่าที่เกาหลีเนี่ยฮอตแบบสุดๆไปเลยนะคะ เพิ่งคว้าเรตติ้งสองหลักใน อี พี ล่าสุดมากถึง สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย แถมยังติดท็อป สิบ ใน Netflix ทุกสัปดาห์อีกด้วยนะคะเท่านั้นยังไม่พอในเกาหลีเนี่ยยังเป็นซีรีส์ที่มีคนพูดถึงมากที่สุดอันดับหนึ่งด้วยนะคะ รวมไปถึงนักแสดงหลักอย่างคิมแทรีและนัมจูฮยอกยังขึ้นแท่นเป็นนักแสดงที่ชาวเกาหลีพูดถึงมากที่สุดอีกด้วย ซีรีส์ปังขนาดนี้แล้ว ไปแอดจะพามารู้จักกับซีรีส์ Twenty Five Twenty One ให้มากขึ้น ตามแอดมาค่ะ ซีรีส์ Twenty Five Twenty One เป็นซีรีส์ที่เล่าถึงเรื่องราวความฝันของวัยรุ่นในยุค เก้าสิบ นะคะ ซึ่งเป็นยุคแห่งวิกฤตการณ์ ไอ เอ็ม เอฟ ซึ่งใครหลายๆคนที่เกิดในช่วงนี้เนี่ยจะทราบกันดีนะคะว่าเป็นวิกฤตการณ์ที่ทำเอาหลายๆครอบครัวลำบากกันน่าดูเลยค่ะ ก่อนที่เราจะลงลึกถึงเรื่องราวทั้งหมดเรามาทำความรู้จักกับเหล่านักแสดงหลักของซีรีส์ Twenty Five Twenty One กันก่อนดีกว่าค่ะ เริ่มจากเธอคนนี้เลยค่ะ คิมแทรี รับบทเป็นนาฮีโด เด็กสาววัยรุ่นวัย สิบแปด ปีที่ฐานะทางบ้านค่อนข้างดีนะคะ เธอคนนี้มีพรสวรรค์กับด้านกีฬาฟันดาบมากๆ และสิ่งนี้แหละคือความใฝ่ฝันของเธอนะคะ เธอมุ่งมั่นมากๆที่จะเป็นนักฟันดาบทีมชาติเหมือนโกยูริม แต่ฝันของเธอเนี่ยกลับต้องสลายลงในพริบตาเพราะวิกฤตการณ์ ไอ เอ็ม เอฟ นัมจูฮยอก พระเอกหนุ่มสุดฮอตจากซีรีส์ Startup รับบทเป็นแบ็กอีจิน หนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปีที่หล่อและฮอตในหมู่สาวๆมากๆนะคะ แถมยังเก่งมีความสามารถมากด้วย ความใฝ่ฝันของเขาเนี่ยก็คือการไปทำงานกับนาซานะคะ แต่ความฝันต้องหยุดชะงักลง เพราะวิกฤตการณ์ ไอ เอ็ม เอฟ เช่นกัน โบนา รับบทเป็นโกยูริม สาวสุดฮอตนักกีฬาฟันดาบทีมชาติวัย สิบแปด ปีที่คว้าเหรียญทองในการแข่งขันนานาชาติมาได้นะคะ ภายใต้ความเก่งของเธอเนี่ย เธอยังแอบมีปมฝังลึกบางอย่างเกี่ยวกับวัยเด็กของเธอ ซีรีส์ Twenty Five Twenty One เรื่องราวทั้งหมดถูกเล่าผ่านไดอารี่ที่ลูกสาวของนาฮีโดในปัจจุบันได้เริ่มอ่านไดอารี่ของแม่ของเธอนะคะ และถูกเล่าย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ยุควิกฤตการณ์ ไอ เอ็ม เอฟ ที่ทั่วโลกต่างได้รับผลกระทบกันไปตามๆกันค่ะ นาฮีโดเด็กสาวที่อยู่ชมรมกีฬาฟันดาบของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ในทุกวันเสาร์เธอมักจะแอบไปดูโกยูริมนักกีฬาฟันดาบทีมชาติซ้อมอยู่เสมอนะคะ เธอค่อนข้างจะคลั่งโกยูริมมากๆ เรียกได้ว่าเป็น เอฟ ซี ตัวยงเลยค่ะ และนี่แหละทำให้เธอใฝ่ฝันอยากเป็นแบบโกยูริมให้ได้นะคะ จนวันหนึ่งทางโรงเรียนได้ประกาศยุบชมรมกีฬาฟันดาบเพราะวิกฤตการณ์ ไอ เอ็ม เอฟ และนี่ทำให้เธอได้เชื่อว่าสิ่งที่พาความฝันของเธอไปนั่นก็คือยุคสมัยนั่นเอง แต่นาฮีโดไม่ยอมแพ้นะคะ เธอมุ่งมั่นมากที่จะหาวิธีเพื่อให้เธอได้เรียนฟันดาบต่อ วิธีนั้นก็คือการย้ายโรงเรียนไปอยู่ที่โกยูริมเรียนอยู่นั่นเอง แต่แรกๆแม่ของเธอไม่ยอมนะคะทำให้เธอต้องจำใจทำตัวเสเพไปมีเรื่องตบตีเข้าไนท์คลับเพื่อให้ตำรวจจับเพื่อเธอจะได้ถูกย้ายโรงเรียน แต่เธอบังเอิญได้เจอกับแบ็กอีจินชายส่งหนังสือพิมพ์ที่เจอกันครั้งแรกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย เขาช่วยห้ามเธอเอาไว้ไม่ให้เธอทำตัวเสเพเพื่อที่จะย้ายโรงเรียน สุดท้ายพ่อแม่ของเธอนี่แหละค่ะที่ไปขอร้องโค้ชนักกีฬาฟันดาบทีมชาติให้รับเธอเป็นลูกศิษย์และเธอก็ได้พิสูจน์ให้โค้ชได้เห็นแล้วนะคะว่าความสามารถของเธอเนี่ยไม่เป็นรองใคร จนเธอได้เข้ามาเรียนฟันดาบและย้ายมาที่โรงเรียนเดียวกับโกยูริม ความใฝ่ฝันของเธอเป็นจริงอีกหนึ่งขั้นแล้ว จากที่เธอเคยคิดว่ายุคสมัยเนี่ยพรากความฝันของเธอไป แต่มันกลับทำให้เธอได้ติดโผหนึ่งใน ยี่สิบสี่ คนที่ได้ไปแข่งคัดเลือกเป็นนักกีฬาทีมชาติ เพราะมีผู้สละสิทธิ์จากเหตุการณ์ ไอ เอ็ม เอฟ ไปสองคน จนเธอได้เข้ามาชมรมกีฬาฟันดาบทีมชาติ เธอก็ได้สัมผัสว่านิสัยของโกยูริมจริงๆเนี่ยกลับทำให้เธอต้องผิดหวังอย่างแรง เพราะความเย็นชาของโกยูริมทำให้เธอรู้สึกต้องเสียใจมากๆ และนั่นทำให้นาฮีโดเปลี่ยนเป้าหมายเป็นคู่แข่งกับโกยูริมให้ได้ กลับมาที่หนุ่มแบกอีจินนะคะ หนุ่มที่มีความฝันแต่กลับต้องหยุดลง เพราะที่บ้านล้มละลายเขาเป็นคนรักเก่าของโกยูริม แต่เมื่อชีวิตล้มลงทั้งคู่กลับต้องลดสถานะตัวเองลง และเขาก็ได้สัญญากับเจ้าหนี้ของพ่อที่มาตามรังควานอยู่เสมอว่าในชีวิตเนี้ยเขาจะไม่มีความสุขอีกแล้ว แต่ว่านาฮีโดกลับทำให้แบ็กอีจินยิ้มได้อีกครั้ง และแอดต้องขอบอกเลยว่าเราต้องมาเอาใจช่วยให้กับนาฮีโดและแบ็กอีจินกันค่ะ ว่าพวกเขาจะสามารถวิ่งตามความฝันได้ไหม และต้องเจออุปสรรคอะไรในวันข้างหน้าอีกบ้าง และความรักของพวกเขาเนี่ยจะลงเอยยังไง มาลุ้นไปพร้อมกันนะคะ ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ทาง Netflix เลยค่ะ จากเรื่องราวคร่าวๆของ Twenty Five Twenty One สามารถทำให้เราได้ย้อนกลับไปสมัยยุค เก้าสิบ เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้หรือแม้แต่การแต่งตัวของตัวละครบอกได้เลยค่ะว่าดีงาม และยังทำให้เราได้รู้ถึงความพยายามอันแรงกล้าของวัยรุ่นในยุคนั้นด้วยนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้มีเทคโนโลยีมาช่วยมากมาย แต่ก็ยังสามารถทำตามความฝันที่ตั้งใจไว้ด้วยความมุ่งมั่นอันแรงกล้านั่นเอง เรียกได้ว่าชีวิตวัยรุ่นในยุคนั้นมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลยค่ะในเรื่อง Twenty Five Twenty One แอดต้องบอกเลยค่ะว่าต้องยกนิ้วให้กับบทบาทของนาฮีโดแบบสุดๆ ทั้งซนทั้งห้าวทั้งขี้แยที่แอดเชื่อว่าคิมแทรีตีบทแตกได้ดีแบบสุดๆไปเลยค่ะ และบทบาทของผู้ชายที่แสนอบอุ่นอย่างแบ็คฮีจินเนี่ยที่นัมจูฮยอกถ่ายทอดออกมาได้ดีเช่นกันค่ะ รวมไปถึงภาพสีของเรื่องนี้สวยมากๆเหมาะกับยุคสมัยนั้นจริงๆค่ะ รวมกับมุมกล้องที่บางฉากสามารถตีความหมายของภาพที่จะสื่อออกมาได้ดีเช่นกัน
이름이 뭐야?
나희도. 넌 이름이 뭔데?
백이지.
ถ้าใครที่ชอบซีรีส์ feel good ความฝันและแรงบันดาลใจแบบนี้ต้องดูให้ได้เลยนะคะ และมาเติมแรงใจแรงกายกันหน่อย มาย้อนวัยไปด้วยกันกับ Twenty Five Twenty One ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ทาง Netflix ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ใครที่อยากให้เรามารีวิวซีรีส์หรือหนังใหม่ๆแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่กับรายการดูยันหว่างทาง YouTube ช่อง True CJ Creations นะคะ